บริจาคกำลังใจจากแนวหลังสู่แนวหน้า เสน่ห์หงษ์ทองต้องขอคารวะจิตใจ นักสู้ คณะหลอมรวมปกป้องอธิปไตยนะคะที่ได้จัดเวทีที่สำคัญนี้มีเวลาไม่มากนะคะเพราะว่ายังมี พี่น้องของเรารวมทั้งศิลปินที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะในการมาร่วมงานวันนี้ได้มีการเตรียมการไว้ในหลายช่วงหลายตอนหลายจังหวะเสน่ห์ก็มาในนามศูนย์ประสานงานกรรมกร แล้วก็ต้อง บอกว่าสิ่งที่เรากำลังทำในวันนี้ส่งสัญญาณไปถึงพี่น้องซึ่งกำลังติดตามนะคะ เรือน้อยได้หนึ่งเพลงได้ได้ครึ่งเพลงนะคะแบงค์นี้ได้ครึ่งเพลงนะ <laughs> จะสื่อสารไปถึงกลุ่มสหภาพแรงงานภาคตะวันออกสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์นะคะที่ได้ ระดมสัมภกำลังไปช่วยพี่น้อง ที่ประสบอุทกภัยที่หาดใหญ่แล้วหลังจากนั้นเรากลับมาวันนี้มีการประชุมกันและหารือกันว่าสิ่งที่พวกเราจะทำในขั้นตอนต่อไปก็คือการส่งกำลังใจและรวบรวมนะคะข้าวของเงินเงินที่พอจะมีสำหรับพี่น้องผู้ใช้แรงงานจะได้นำมา ระดมทุนแล้วก็จะมามอบให้กับทางคปท.เช่นเดียวกันเพื่อนำส่งต่อไปนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าต่อไปนี้ไม่ว่าจะทำอะไรอย่าไปบอกพิกัด ถ้าพี่น้องเคยชุมนุมในช่วงพันธมิตรนะคะขับขับไล่ทรราชระบอบทักษิณนะคะ ได้ได้อีกพารากราฟหนึ่งนะคะ <laughs> ประเด็นคือเสน่ห์อยากจะบอกว่าเขาจะวัดวัดระยะทางนะคะ คือยิงไปแล้วมันก็วัดระยะไปจำได้ไหม นั่นแหละค่ะความเถื่อนถอยเนี่ยมันเลียนแบบกันมา ถ้าเรารู้ว่าวิธีการบริหารจัดการ บ้านเราเนี่ย พี่น้องให้ติดตามนะคะเสน่ห์ไม่มีไม่ได้มี TikTok ไม่ได้มีโซเชียลเล่นไม่เก่งแต่จะเห็นว่าทหารหาญที่อยู่แนวหน้าพี่น้องที่อพยพรวมทั้งพี่น้องประชาชนปวงชนชาวไทย ต้องบอกว่าน่าจะเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ที่เห็นว่าการลุกลานของกัมพูชาหรือเขมรที่เราเรียกเนี่ยไม่มีความชอบธรรม แล้วก็โหดเหี้ยมอำมหิต ดังนั้นเราจะเอาวิธีการ แบบเดรัจฉานวิชาที่เขากำลังใช้เนี่ยสังคมไทยเนี่ยไม่ทำ เพราะจิตใจเราไม่ได้ต่ำทรามขนาดนั้นค่ะพี่น้อง เสน่ห์ทำงานกับสหภาพแรงงาน มีกลุ่มเครือข่ายของสหภาพแรงงานในกัมพูชามีองค์กรพัฒนาเอกชนพวกเราสนับสนุนนะคะเรื่องสิทธิแรงงานแต่สิทธิแรงงานจะต้องไม่เอาใครไปเป็นทาสดังนั้นวันนี้กัมพูชาทำไมยากจนทำไมกัมพูชาเป็นแหล่งฟอกเงิน ของสแกมเมอร์โจรชั่วหรือแม้แต่คนทุจริตคอร์รัปชันที่หนีออกก็ต้องผ่านกัมพูชาถือว่าเป็นประเทศชาติเพื่อนบ้านเฉพาะผู้นำของเขาก็คือเลวระยำต่ำทรามยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานอย่าไปยึดถือนะคะอย่าไปยึดถือขอให้พี่น้องได้รับรู้ร่วมกันแล้วก็พวกเราก็พร้อมนะคะที่จะร่วมเคียงบ่าเคียงไหลไปกับคณะหลอมรวมนะคะปกป้องอธิปไตยแล้วก็พี่น้องคปท.กองทัพธรรมและก็ทุกท่านที่ทำงานเพื่อปกป้องประเทศชาติประชาชนในขณะนี้แล้วก็ส่งกำลังใจไปสู่แนวหน้านะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะไตรสรณะเสน่ห์ก็ ไม่ได้เป็นเรื่องของจำนวนเงินนะคะพี่น้องแต่อยากจะบอกว่า เรามีแรงออกแรงเรามีเงินออกเงินวันนี้เสน่ห์ขอบคุณสำหรับอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นผัดไทย มะม่วงน้ำปลาหวานของพี่ๆอาหารจากกองทัพธรรมที่มาเสริมกำลังให้กับพวกเราทุกคนก็คิดว่าพวกเรานั้น คิดดีทำดีแล้วก็ คิดว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ย มัน มันไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ เสน่ห์ก็มีพี่น้องที่เดือดร้อนมากมายเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่นั้นแต่ก็ไม่สามารถบอกว่าได้วันนี้ก็เจอสองสามครอบครัวซึ่งได้มาถึงก็จับมือเสน่ห์นะคะว่า พี่รู้ไหมครอบครัวหนูเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วแต่บอกไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน นะคะ ก็ส่งกำลังใจนะคะเพลงนี้ไม่ได้เป็นเพลงเศร้าขออนุญาต ครูเพลงชวราชัยมีแรงนะคะแล้วก็วงมาลีฮวนน่านะคะเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเพลงเขานะคะแต่เสน่ห์ร้องเนี่ยดังมากเลยนะคะ <laughs> ในยุคหนึ่ง <laughs> ตั้งสติก่อนนะคะ ร้องไม่เป็นอาจารย์กบ เรือน้อยล่องลอยกลางสายน้ำไหล ลำเรือทำด้วยไม้ไผ่ และใบทำด้วยใบตอง คือความเรียบง่ายล่องไหลไปตามคันลอง ใบตองตึงยามสายลมต้องเรือน้อยล่องกลางสายทาลา เรือน้อยล่องลอยกลางทะเลฝัน ราตรีฟ้าอาบแสงจันทร์ฟากฝั่งฝันไกลสุดสายตา เจ้าเรือไม้ไผ่ ล่องไหล ไปตามยถา แล้วแต่ลมและคลื่นจะพา กลางทาลาสีน้ำพึ่ง เสียงกระซิบจากดวงดาว รามุนแผ่วเบา ด้วยเสียงสายลมลำพึง เสียงปลอบประโลมจากสายน้ำหวานสุดซึ้ง ฟากฝั่งฝันยังไปไม่ถึงเรือน้อยอย่าพึ่งท้อแท้จากจร เรือน้อยเจ้าลอยล่องไปแห่งใด ขอจงอย่าหวั่นพ้องภัยจงฝ่าไป อย่าได้อาวรณ์ เส้นทางสู่ฝัน คืนวันมันนิรันดรสายลมรักจะเอื้ออวยพรให้เจ้าจรถึงฟากฝั่งฝัน เสียงกระซิบจากดวงดาว รามุนแผ่วเบา ด้วยเสียงสายลมลำพึง เสียงปลอบประโลมจากสายน้ำหวานสุดซึ้ง ฟากฝั่งฝันยังไปไม่ถึงเรือน้อยอย่าพึ่งท้อแท้จากจร เรือน้อยเจ้าลอยลงไปแห่งใด ขอจงอย่าหวั่นขอจงอย่าหวั่นพ้องภัยได้อาวรณ์ เส้นทาง คืนวันมันนิรันดรสายลมรักจะเอื้ออวยพรให้เจ้าจรถึงฟากฝั่งฝัน ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ยังจำกันได้ ตั้งใจมาบริจาคเหมือนกันนะคะ มีอยู่ห้าร้อยค่ะส่วนตัววันนี้ขายปลาสลิดได้นะฮะ ถ้าพี่ติ๊กซื้ออีกนะฮะหกร้อยจะได้บริจาคด้วยนะฮะ ค่ะก็ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องคือมัน คือ มันจุกในหัวใจนะคะเรารู้ว่าความยากลำบากมีพี่น้องใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะคะ คือบางครั้งเสน่ห์อ่านข้อมูลมากมายแต่เราเชื่อว่าความจริงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่แล้วเราทำมาเราเดินกันมาเรารู้ว่าเราอยู่กับใครเรารู้ว่าใครจริงใจเรารู้ว่าใครมิตรแท้ นะคะก็คิดว่าพวกเราเป็นมิตรแท้ที่ดีที่สุดในเวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะคงมีโอกาสได้เจอกันใหม่แล้วก็ขอบคุณพีทีวีขอบคุณพี่ตู่หลายๆคนนะคะที่ คึกคักมากแล้วก็ศิลปินทุกคนเสน่ห์ก็อยากจะบอกว่าพวกเรา อยากใช้คำอาจารย์หมอเขียวค่ะ อยากใช้คำสอนของ เอ่อพ่อท่านค่ะอยากใช้คำสอนของ เหนือกว่านั้นก็คือ พระพุทธเจ้าค่ะก็คือคบมิตรดีค่ะคิดดีทำดีคิดดีทำดีสู้ต่อไปได้ดีแน่นอนค่ะพี่น้องเอ้ย